สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับกับทอตะวันฟาร์มครับเกษตร Organic 100% ครับ วันนี้เราจะพามาดูเมล่อนครับมาดูลูกเมล่อนกันครับว่า ใกล้จะได้ขายแล้วครับใกล้จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วว่าลูกโตขนาดไหนครับมันเป็นลักษณะยังไงครับ ตอนนี้อีกประมาณ2 สัปดาห์ครับเราก็จะทำการ เก็บเพื่อจะนำไป จำหน่ายนะครับนำไปบริโภคกันแล้วครับ สำหรับ ใครนะครับสนใจที่จะลองชิมเมล่อนของทอตะวันฟาร์มครับก็ จับจองได้เลยนะครับทางเพจ Facebook นะครับของทอตะวันฟาร์มนะครับแล้วก็ ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับเดี๋ยวเราจะใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ ด้านล่างนะครับ LINE Facebook ก็มีให้นะครับ ดูครับดูลูกนะครับที่พร้อมที่จะขายนะครับ ดูครับ ลูกฝั่งซ้ายมือนะครับก็ได้น้ำหนักประมาณ โลครึ่งนะครับโลครึ่งเลยเกือบ2 กิโลนะครับ เราไม่ได้ถือ ที่ชั่งนะครับแบบห้อยมาด้วยนะครับ ลงมาถ่ายให้ดู นะครับผล ที่เห็นอยู่นี้จะเป็น วากาโตบินะครับเป็นสีส้มนะครับดูจากลายนะครับลายเขาจะมีลายๆหน่อยนะครับ เนื้อหวานนะครับหวานนะครับ ก็ได้เอาออกไปชิมกันบ้างแล้วครับ นะครับเดี๋ยว2 สัปดาห์นะครับเราก็จะเก็บแล้วนะครับ ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้จะเป็นกรีนโออิชินะครับ เป็น เนื้อสีเขียวครับหวานครับ จากที่ได้ลองชิมแล้วนะครับกรีนโออิชินี่หวาน เหมือนกับหวานกว่ามั้งครับหวานฉ่ำกว่านะครับ ทางฟาร์มของเราก็ ลองทดลองดูนะครับว่า จะเหลือไว้เพียง2 ลูกนะครับจาก ฟาร์มอื่นเขาทำไว้1 ลูกต่อ1 ต้นนะครับ1 ลูกต่อ1 ต้นแต่เรา เอา2 ลูกนะครับเพื่อที่จะให้ได้ปริมาณลูกละ1 กิโลนะครับเพื่อที่จะ ได้ซื้อง่ายนะครับ ทาง ผู้บริโภคก็จะได้ซื้อไปกินง่ายๆนะครับไม่ต้องลูกละหลายๆร้อยนะครับก็เป็นลูกละไม่กี่บาทนะครับราคาเข้าถึงง่ายครับ นี่ครับ วากาโตบีนะครับดูลูกโตๆครับดูลูกนี้ครับ ลูกนี้น่าจะ หนักมากครับ เดี๋ยวลองจับดูครับ โอ้โห แน่นตึ๊บครับ ใหญ่จริงครับใหญ่จริงใหญ่จริงครับ ลูกนี้ฝ่ามือหนึ่งก็โลกว่าลูกนี้เกือบ2 กิโลแน่นอนครับ อีก2 สัปดาห์เราก็จะเก็บแล้วครับเราได้ เอาลูกเล็กๆไปลองชิมดูแล้วครับ อร่อยครับหวานฉ่ำครับ หวานฉ่ำมากนะครับ ตอนนี้คาดการว่าน่าจะเหลือประมาณ90 ลูกนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับจับจองได้เลยนะครับเรามีเพียงเท่านี้จริงๆครับ นะครับเป็นรุ่นแรกที่เราได้ ลองนะครับนำมา ปลูกนะครับแล้วก็จะลองให้ ท่านผู้ชมนะครับหรือใครที่สนใจนะครับชิม ก็นำ ไปชิมกันได้นะครับ สำหรับคนที่อยาก เรียนรู้วิธีการทำนะครับใน YouTube นะครับค่อนข้างที่จะ หานะครับในการปลูกง่ายมากเลยนะครับ หาวิธีการนะครับ ทางของเราก็ได้อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่า เราทำโรงเรือนกันอย่างไร นะครับมีวิธีการอนุบาลการเพาะเมล็ดตั้งแต่ทีแรกเป็นยังไง อัปเดตให้ดูตลอดครับ ส่วน สาระอื่นๆนะครับในหัวข้ออื่นๆถ้าสนใจที่จะไปดูก็ใน YouTube มีเต็มไปหมดเลยนะครับ ปลูกไม่ยากครับ แต่มันก็ต้องการการใส่ใจ อยู่ พอสมควรนะครับในเรื่องของ การควบคุมแมลงนะครับควบคุมน้ำ การผสม เกสรนะครับ แต่ก็ไม่ยากครับเราเห็นอาจจะดูว่ามันมี มากขั้นตอนนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับสักทีเดียว นะครับ แล้วก็ไม่ได้ง่ายเกินไปนะครับเพราะไม่ฉะนั้นก็คงปลูกกันได้หมดแล้วนะครับคงราคาไม่แพงกันนะครับ เมล็ดพันธุ์ก็ค่อนข้างที่จะมีราคาอยู่นะครับ ก็ต้องเอาใจใส่กันนิดนึงครับ ฟาร์มของเราก็ได้ทำออกมาเป็นผลสำเร็จแล้วนะครับว่า เป็นเมล่อน Organic 100% แท้นะครับ ที่พร้อมที่จะออกสู่ ผู้บริโภคอย่างปลอดภัย 100% นะครับ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับเราทำให้มีหลายๆไซส์นะครับไม่เอา ต้นละลูกหนักๆเลยนะครับแต่บางต้นเราก็เหลือไว้ลูกเดียวนะครับเพื่อที่จะแบบ เอาให้แบบ ดูขนาดใหญ่เต็มที่ของเขาซีนะครับว่ามันจะขนาดไหนกันเชียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาอัปเดต ให้ดูกันนะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผู้ที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วน EP ถัดไปนะครับ ก็ น่าจะเป็นการเก็บนะครับ แล้วก็เนื้อหาอื่นๆที่ เราจะอัปเดตให้ดูกันต่อไปนะครับ อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ